สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าเนาะ ที่ช่องสาวหลง บ้านนา กับบรรยากาศสีสวยๆ นะพี่น้อง อากาศก็ฮ้อนอบอ้าวอะลี เหงื่อออก มื้อนี้สาวหลงก็ได้ลงมาฮอดเฮือนสาวลุงแล้วเนาะ เพิ่นสิชวนไปเอาหมากหุ่งมาตำกิน ตำซุมแซวนั่นแหละพี่น้อง กะยังบ่ทันได้ไปเทื่อเนาะ ตอนนี้กะเฮากำลังสิไป ขี่รถไปเนาะ ไปเอาอยู่นาเพิ่นพุ้นแหละพี่น้อง นาเพิ่นก็ติดห้วย ห้วยยางหั้นแหละเนาะ ไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะพี่น้อง สาวลุงเพิ่นเอาหมากหุ่งเนาะพี่น้อง หมากเดียวนั่นบ่ ยาวเนาะ คือแบบหมากหุ่งในตลาดหั้นเด้
อีกสัตว์ตัวเองนี้ให้อย่างสิ
นาเพิ่นก็ติดห้วยเนาะพี่น้อง พู้น ป้า ชันคักอะลีลุง บ่ว่านี่ฮะ ข้ามไปนี่ก็ห้วยแล้วดอก แม่นอะลีพี่น้องเอ้ย บัดเวลาฝนตกน้ำมากกะ เพียงกลางเถียงเพิ่น ห้วย อันนี้ก็ห้วยยางหั้นแหละพี่น้อง ก็หน่อหมอกหน่อไม้ก็หน่อไม้บ่ออกเนาะ เถียงนาเรา บัดนี้ซุมเฮาก็สิเมือแล้วเนาะพี่น้อง ออกมาฮอดนาเพิ่นแล้วก็ เป็ดไก่เพิ่นก็ว่ามันเสียเบิดพี่น้อง เพิ่นว่า แต่กี้หาเป็น 40-50 โต เดี๋ยวนี้เหลือเท่านี้ คนบ่ได้นอนนาเนาะ เขามาเยี่ยมกลางค่ำกลางคืน เขาก็ลักเลย เมือก็สิพาบินเมืออีกแล้วนี่ <laughs> มาก็พาบินมา ก่อนกลับเขาก็สิมากินหมาก พ่อเขา
หมากสะพอ โอ้ย
ตั้งใหม่ยากจ้ะ แซ่บอยู่นะ มันผักหนักคิ้วๆ ตีนคนหมื่นเดี๋ยวนี้ค่ะ มันจะไหล คนบ่มีเหือบ่มีแฮงเนาะ มันหักบ่ได้แต่ลุงอันนี้ สิบ่เบื่อตายซะบ่ ตอนยังน้อยเด้ยญาติกันกินบ่ให้เว้า มันหล่นบ่ลุงเอ้ย ฮักกันอย่างอะไร หยาบอะไร โอ้ยเพื่อหักได้ คือสิหมากลายต้นอยู่เนาะผู้ แดงอยู่ เหลืองอยู่ ยังใหม่ก็กินบ่ บ่ได้กิน
บ่จัก
เอามือเผื่อ มะม่วงลูก เห็นมะม่วงก็กินมะม่วงวะ เห็นมะม่วงก็สิจอดกินมะม่วง เห็นนั่นหมากมันก็จอดกินหมาก โอ๊ยพอละ มันบ่หลาย พอแล้วเนาะ วันนี้เราก็สิเมื่อแล้วเนาะพี่น้อง โอ้ พาบินมาพาบินเมื่ออยู่พี่ อ้าวมะม่วงดกอันนี้ อ๋อดู เมื่อพอกันอยู่เฮือนหมดแล้วเนาะพี่น้อง หมักหุงกาเอาหมักอันนี้เนาะพี่น้อง จำกันเลาะเนาะวันนี้ เพิ่นให้สาวลงเลาะเพิ่นยังไปหิวน้ำมา มื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางใดดอกพี่น้องเอ้ย ลงมากินตำบักหุ่งอยู่เฮือนสาวลุงเพิ่น อากาศร้อนอบอ้าวแห้งเลยพี่น้อง เฮาก็ถ้าเพิ่นหิวน้ำมาแล้วก็สิล้างยำเนาะ
โอ้คิดก่อนโอเค
มื้อนี้สิมายำหมักหุ่งเอาเนาะพี่น้องเพิ่นว่าให้ขูด บ่มักขูดเอาเนาะ มันบ่แซ่บ ยำให้เพิ่นแล้วก็ให้สาวลุงตำเนาะ สาวลุงก็สิบ่ได้ตำดอก ตำบ่แซ่บ ฮ้อน อากาศฮ้อนแฮงเลยพี่น้อง เหื่อสัด โอ้ บ่ได้ บ่ได้ คันสิเที่ยวอาบแต่น้ำอยู่เบิดมื้อก็คือสิเป็นไข้เนาะ จะลุงจักไปใช่เลย โอ้ย ผ้าก็บ่อยากเข้าพี่น้องเอ้ย ลุง จักเพิ่นไปใช่แล้วพี่น้อง เช็ดต้นใหญ่ๆ มาเบิ่ง แล้วเรียบร้อยพี่น้อง คือสิแซ่บอยู่เนาะ ใจมึง อันนี้ก็สีหวานๆ ตาลุงโชว์ฝีมือเนาะพี่น้อง <laughs> เบิ่งแต่ท่าตำเพิ่น ยายพ่อก็ตีกลองเพลอยู่ทุ่มทุ่ม หอมเนาะ โอ้ย ครกจะแตกแล้วเนาะ ปลาแดก
ยศ ใช่ละบอกเลยมีดอยู่น้ำเขา
ผ้าเด้
ค่อยเป็นหวัด เอานี่ลงก่อน
หมักถั่วเพิ่นกามีแต่หมักถั่วปลายพี่น้อง เก็บมาจากสวนเนาะ มะเขือคนพี่น้อง เพิ่นไปเก็บมาจากสวนเพิ่น คือเสียงสะบนแม่นบ่ บ่แม่นเนาะ
จักเลย เราลุกเลยได้
บ่เสียงดังแท้ ค่อยว่าเครื่องอันนี้ฮะมันหลายกว่ามังหุงอีก
เขาเจ้าให้เอาไปขายให้ได้หมาบ่มีเลย
มะกอกนี่ มันอยากห่วงบ่เลย
ห่วงอะไรเลย ช่องหมากกับพ่อเนาะ
มันสมมะเขือกับอะไรแล้วก็ หยกๆเลย เป็นนัวพี่น้อง ปลาแดกปลาลาเพิ่นกันหลายแท้ๆพี่น้อง 3-4 ปุกโห ปุกนะแห้งใหญ่ ปลาแดกต้อนเพิ่นเนาะ เพิ่นได้ปลาต้อนหลาย ใส่ปลาแดกพี่น้องปลาแดกบ้านเราเองเนาะปลาแดกเฮ็ดเอง เค็มเด้อ ยังบ่ได้ใส่แต่น้ำตาลเนาะพี่น้อง กล้องก็แจ้งแฮง น้ำตาลมาแล้วเฮ้ย จวดๆ แต่โลด ว้า <laughs> เราแห่งว่าอย่าเฮ็ดหวานเด้อเราอะ
จะนำกูชิมาเบิ่ง
เพราะอะไร หั่นเวียดนะ
ไปเปลี่ยนซีมเฮ้ย ไหนกูชิมาเบิ่งทำมึง
แซ่บอยู่นะ
แม่บอกมึง
มะฮุ่ง
มาไงอยู่
บ่กินบ่
มันชิเมื่อหาเด้อ โอ้ย ยังว่าตะวีน้อยของกูค่ะ
อุ้ย เกือบก็เกือบคู่แล้ว ในที่สุดก็เสร็จสิ้น
เป๊ะเวอร์
แซ่บ
อร่อยมาก
กินกับผักคะเนาะพี่น้องบ่มีอันผักเมี่ยงก็มีแต่ผักคะ กินอยู่หลุมบ่เลยกินอยู่นี่
อยู่ตรงนั้นนะ
มาเด้อพี่น้อง กินตำมะหุ่งนำกันเด้อวันนี้ มากินอยู่เฮือนสาวลุงเพิ่น มาเด้อมาเด้อ
เฮ้ยเจ้าที่เขา
แซ่บ
ไปห้างมาก
ลาบชิ้นดิบก็กินแล้วมื้อนี้เนาะ
บ่เฮายืนเอาก็ได้
ไทยใหม่นะ
มาได้ไหมใหม่ อย่าแล้ว
ตกลงให้ลูกตีพ่อมโลด ยังอีกยังบ่ลงอีก
ตำหุ่งอันตราย
อ่ะลงบ่ได้ละบาดนี้มึงตายบาดนี้
มาอีก
เพราะแนวเงินมันได้เท่านะอาชีพมัน
เผ็ด
จ้าก็มากินสิ ไผ่
มันตำแนวพริก
ยังอายุเนี่ยอยู่บ่เด้อ เพียงเจอยัง
น่ะ
บ่
เห็นตัดไม้ปกๆ
จงเอ้ยมาชิมกับ
นี่แหละไปแล้วทางใดเลยเพื่อนทงไม้ผู้ใด
หิวขาเอ๊ะ
มึงอยากเออมึงอยากพิกรรม
กินบ่ได้แล้วจะกลัวกันเลย
ก็ถูกเผาไปแล้วไงพิกรรมดอก
พิษอะไรเขาปวดหัวโมโมกินไม่ได้กลัวเลยแต่พ่อมันปิ้งข้างๆมันเขายังขิว
อืม
มีหนึ่ง
ข้าว
เรือ
พุงกินกับเขาจะอันแกงหน่อไม้นะคะ
น่ากินด้วยขยะ
ดันจะบ่อิ่ม
อืม มาเบิ่งดูต้นไม้นะหมอ ยอดฮาบีแข็ง
ขันอยากแล้วแบบน้อยก็ไม่กูกินโลดขันกูอยาก
อ้าวฟัง อืมได้กินต้น
บ่หยอกแล้ว
ฮะ
อย่างน้ำเย็นเด้
เออ
อย่างน้ำเย็นเด้
ก็ไอ้ใหม่ได้ข่าวกล้องงามอะไรฮะ กินแงบแงบจ้ะ
เอาเพชร สลงกาได้กินตำบักหุ่งแล้วแล้วเนาะพี่น้องกะ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนกินก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อ แบบ บ่ได้ตั้งกล้องหั้นนะพี่น้องมันบ่มีขากล้องเนาะก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งก็ต้องขอโทษนำหลายๆบัดนี้สลงก็สิขึ้นเมื่อเฮือนแล้วเนาะพี่น้อง อากาศร้อนแฮงเลย สำหรับคลิปนี้สลงกะขอจบไปส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลงบ้านนาหน่อยเด้อ ให้แล้วพี่น้องทั้งหลุมบ่ พอกันคลิปใหม่และคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้อง บ๊ายบาย สาวใหม่ให้อะไรหลุมบ่